พ่อดูหนูโชว์3 คนกินไก่ทั้งตัว
นี่ พ่อสอนยังไง
งอ
ที่รักกินน่องไก่สิ
เย่หยุน ฉันไม่รู้หรอกว่าทำไมพ่อปล่อยนาย แต่พวกเขาไม่ยอมง่ายๆ ทำตัวดีๆ
แต่เท่านี่มันเรื่องอะไร เมื่อกี้ไม่สั่งสอนเขาและยังปล่อยไป แถมยังชงชาเสิร์ฟเขาอีกด้วย
นี่ชงชาอะไรกันเล่า ตอนที่ฉันส่งชาให้ เขาไม่เพียงแต่สลายพลังภายในของฉัน แต่เขายังใช้พลังต้มน้ำชาด้วย
ก็แค่ใช้พลังต้มน้ำชาเคล็ดวิชาไฟหลายสำนักก็ทำได้แค่นี้คุณก็กลัวซะแล้ว ดูความอ่อนแอคุณสิ
ไม่ใช่ พูดง่ายไปหน่อยนะ เก่งนักก็ลองสิ